อรุณสวัสดิ์ครับ มาชมบรรยากาศยามเช้าครับ วันนี้ขึ้นมาบนดาดฟ้าครับ ดาดฟ้าประมาณ ชั้นสี่ครับ นานๆจะขึ้นมาครับ บรรยากาศตอนเช้าก็อากาศดีครับ วิวสวยครับ มีเขาครับ แต่ไม่มีเราครับ อยู่ย่านชุมชนครับ ผู้คนพลุกพล่านครับ เช้าๆกำลังจะไปเปลี่ยนกะกันครับ เดี๋ยวสายๆรถจะเยอะครับ มีตลาดนัดด้วยครับ ตลาดเช้าครับ มีขายของครับ เนี่ยครับ ตลาดนัดครับ มีของกิน มีโจ๊กครับ คนก่อนไปทำงานเข้ากะครับ